ก็รูปหมูอีสาน
นะอ่ะ
ไม่ใช่ น้ำมุดเหรอ
ดักจิ้งหรีดครับวิธีดักจิ้งหรีดไม่ต้องขูดให้เหนื่อย ไหนอะ โอ้โหมีจริงๆครับเอ้ยมีจริงๆอะ
อืม
คล้าย มอง
อันนี้ก็มีครับ
มีไหม
นี่ก็มีว่ะเฮ้ยได้วะ
<laughs> มี เฮ้ย
นี่ก็ได้
ติดว่ะเฮ้ยของจริงว่ะเอาละสอง ไหนปักปลดออกมาดูดิ
เฮ้ยแทงถึง
นี่ได้จริงนะครับ
มีในปะเนี่ย
อืมมีไหม
เฮ้ยได้จริงอะ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
ยังไงตัวเล็กอยู่
ใส่ไปเลยเอาครับ
เออ
อีในแหวน
ได้ยังไงวะ
อีในในแหวนนี่ตัวผู้
นี้
เนี่ย ไม่ต้องคุดให้เหนื่อยแล้ว
มันแล้วเราคุยในวะ
เออ มันเป็นอีในไว้เนี่ย
ทีนายยังติดเหรอ
อืม
กี่อันแล้วเนี่ย
สามละ
เก็บไปก่อนค่อยหาคุยใหม่
สี่เอง
อืม
อืม
ไม่ใช่สี่อันเหรอวะ
นี่อีกบุ๊
ตีกูมาสามตัวเนี่ย
นี่มีไหม
ติดไหม
มีครับ
มีไหม
มีครับนี่ครับ
เฮ้ยจริงวะเนี่ยเออจริงวะเฮ้ยมันติดได้ไงวะ
จริงจริง
ธรรมดาที่ไหน
เฮ้ยมันไม่มองมองไม่เห็นมองไม่เห็นวะ
ก็ขอข้างใน
เออมันต้องเอาออกเอาออกมาดูวะ ลองมองข้างในไม่เห็นหรอก อืม แหมแน่นอนจริง <laughs> เฮ้ยพลาดไปแค่อันเดียวเองมั้งเนี่ย
อืมพายอันนี้อืมอันนั้นคุยออกมานะ
ใช่ปะ เออ <laughs> เป็นไงแผงบอกแล้ววะ ไม่ต้องไปคุยให้เมื่อยเด้อ
แต่เราไม่ติด
เออ
ไม่อีกวะ เราเดินถึงตรงนู้นนะ ฝั่งนี้ฝั่งดิน
เออฝั่งลิ้มเปล่า
นี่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 
เฮ้ยของจริงป่ะ
นี่หรอ
น่าจะมี
มีเฮล
แห้วไง
อืม เอ้ย
เออมันก็ต้องมีแห้วมั้งเหรอวะอันนู้นนั้นน่ะที่คุยคุยอยู่น่ะใช่ไหมน่ะ
รักไหน ใช่ครับ
อ่า
อืม
กี่อันแล้วน่ะ เราก็ถังมาด้วยอะ <laughs> จริงๆเราไม่ต้องใช้ก้านมะพร้าวทำสัญลักษณ์เนาะ
อืม
ถึงจะ work อะ มัดธง
อ๋อเฮียนี่ไม่มีเฮียเลย
ข้างในมีปะ
ไหนฟังนี่
ลองไปปักดูดิ
ไม่มีนั่นน่ะเดือยอะ
ไม่มีเดือย
มันคุยดินมากบอันนี้ เนี่ยดินเต็มรูแล้ว
เออ แม่มันก็ต้องมีผ้ากันบ้างแล้ว
เดือยมีไหมมีอยู่
เดี๋ยวนี้ มันดันขึ้นมาแล้วเนี่ยแต่ดินกูไม่ก่อนใช่หาคุยไหม
ข้างในอีกอะ แล้วนี่ไม่มีเหรอวะ
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันดันฉี่หน่อยนะ
เออจริงเนาะ
อืม
ที่ถักๆไว้
เดี๋ยวปักดักเลยนะเดี๋ยวเดินกลับมาเราก็ได้ดูแล้วนะ
ค่อย เดี๋ยวไปก่อนนับก่อนได้ได้ครบไหม
เออ
เออ
มีไหม
มีมี
มีอีกแก้
มี
ว
น่าจะมี
เซตอีกแก้ว
มีมีมี
เซตโจรอีกแก้วเรียบร้อย อือหือ ไม่ต้องเสียแรงขุด
เปิดเลยเสียดิน มีนะ
มีวะ
<laughs> แน่นะ
เออ มีตัว
ไม่มีอ่ะ
มันทำไมงั้นมันหรือมันวางไม่ได้องศาวะ
แล้วก็ถังมันตื้นวะ บางมันตื้น
มันตื่นไงคุณอ่ะ
อ๋อมันมีมันตื้นเลย
อืมใช่ไหม
อืม
ค่อยหาใหม่หาใหม่
เออ
เนี่ยตรงเนี้ยสีอาหารนะตรงเนี้ย
ตัวนี้สี่ห้าเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โห ไงน่ะ
ออกมากบป่ะเขาเนี่ยไม่มีหรอก
มันคุยมากบใช่ไหม
เนี่ยดูท่านอะ
เออเต็มรูเลยอะ <laughs> เต็มบ้องเลยอะ อาจารย์
เออไม่มีว่ะ
เฮ้ยเอาอีกแก้ว
อืม
แพงดึงตูดดิลองดึงตูดดิ เอาแน่นหนึ่งอะ เฮ้ยมองไม่เห็นนะ
มีมีตัวอยู่
ลองคุยดินออกดิแพงเขี่ยดินออกดิ
เดี๋ยวขอมา
ครับ เนี่ยครับตัวอยู่ข้างใน
มีแค่วะ
อืม
ไม่มีไปเนี่ย ดินเต็มเลย ไม่มี
สุดแค่นี้ไงมันน้อยจังวะว่าตรงที่พี่บูมนั่นยังไม่ได้ดูเลยเหมือนกันนะ
ตรงไหน
แถวที่พี่เดินมาครั้งนี้กันนะ
เออ เราเราขากลับเดินไปดูเลย
อะไรเนี่ย
นะง่ายกันนะมาตรงนี้นะ
ใช่เหรอวะ
อืม
ตรงไหนอีกวะ
มาตรงโคกอ่ะ
ไอ้ต้นที่มะม่วงเก็บไม่ได้แพง มีปะ
ไม่มี
ไม่มีมันไม่ไม่ทำงานแล้วเนี่ย
อืม
เนี่ยสองอันท้าย เนี่ย หนักหนัก หนักหนัก
ไม่มีตัววะคุยดินมาเต็มเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวเปลี่ยนกันเลยมีค่ามาปะล่ะ
ไม่มีมันมีแล้วดินน่ะ
นี่ดิน
อืม
ดินเต็มเลยอะ
เปลี่ยนแล้วนะสองสามสี่
มีปะน่ะ เฮ้ยแต่ดินเต็มรูเลยอะ
อืม
ลองดูดิเนี่ยแต่อันนั้นมันปิดนะ
ว่าไม่มีหรอก
ไง
อืม
มีปะเนี่ย
ไม่มีวะ
เนี่ยดิน
เฮ้ย มัน
แต่ว่ามันก็อยู่ไม่ลึกเลยนะ
เนี่ยมันขึ้นมาจริงเหรอวะ
ครบแล้วนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่
อยู่บ้านสองอัน
ห้าสองอันถูกละ
ด้วยสองอันแล้วตรงนี้เก็บมาละกันที่ยัดไว้ใหม่เมื่อกี้
สิบหกอะ เออ นี่อีก ยัดไว้อันหนึ่งอะนะ
เออ
ทุบแม่งเลย
<laughs>
เข้ามาละ
ผมไม่ขุดไปหรือว่าแม่งขุดนั่นไปละก็ทำไมก่อน หาหลุมอุดไหม
ได้กี่ตัวนะ ที่ดักมาเมื่อกี้
เนี่ย
โห ได้เยอะอยู่เนี่ย
อืม
กี่อันไว้ปัก ที่ดักแค่สิบห้าอัน
อืมก็ได้อยู่อะ
อืม
เนี่ยตัวอยู่ที่
ได้เกือบสิบตัว
อันนี้มันมีตัวแต่มันคุยกบไง
เออมีตัวมันคุยกบโอ้ใช้ได้เลยอย่างนี้ อย่างนี้ก็เอาแล้วรอบหนึ่งอะ
ผักใส่ก็ได้ถึงนะ
นะครับ
อีกรอบไหมพี่บู
เนี่ยเออถากไว้อีกรอบนึง เดี๋ยวให้ดูวิธีวิธีใส่วิธีใส่
จะไปเจอขู่ไม่กลัว
แล้วเบิกรูมัน เปิดรูมันก่อน
อ๋อ
สวยจัด
อร่อยยังไงพี่
โอ้แต่